เพื่อนๆครับ มีใครเห็นเหมือนผมไหมครับ ผมเพิ่งเห็นนะครับ หรือว่ามีคนฆ่าตัวตายผูกคอตายหรือเปล่าครับ อยู่ต้นสะเดาครับ เสื้อสีแดง กางเกง กางเกงวอร์มครับ เดี๋ยวผมจะไปดูใกล้ๆครับว่า เป็นอะไรกันแน่ครับ เป็นคนหรือเป็นหุ่นหรือเป็นอะไรครับที่ผมเพิ่งเห็นครับผม ครับ มันแปลกมากครับ งานเข้าแล้วนี่ พอดีผมมาเจอถุงหนูด้วยครับ เจอแบบนี้ก็เศร้าเหมือนกันแล้วนี่ เอาแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับผม เจอแบบนี้ ช็อกเหมือนกันแหละ เจอแบบนี้ใครกันจะไม่ช็อกครับผม เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ โอ้ยใส่เงี้ยงครับ นะเตะเต็งแหงเตะเสือก โอ้ปลาบือมาตาย เห็นกรรม เจอแบบนี้เอ้าผมก็นึกว่าคนครับ ตกใจหมดเลยครับโอ้ตกใจหุ่น อืมผมนึกว่าคนคิดสั้น ต้นสะเดา หัวหายครับหัวขาด เจ๋งเลยผมนึกว่าอะไร โอ้ ตกใจหมดเลยครับ ครับผมเอามาฝากครับ ตกใจแทบช็อกครับ